ยายสิกินแล้วพี่น้อง มาเด้อตักเลยค่ะ สดแบบคักๆผักน้อยนะเนี่ยวันนี้สุกินี่เหลืออยู่ครึ่งลูก นะมีแต่ผักอย่างอื่นนะฮะ สดแกงเห็ดคักๆจากเทียดี ในปีนี้ ว้าย พี่น้องค่ะป้ากินด้วยกันจ้า แกงเห็ดผึ้งหวานเรียบร้อยจ้า ยอดฟักอีตุเออหัวละพานะฮะ ซูกินี่ ส้มกบไม่มีใส่ส้มมะขามแทน แค่นี้ก็อร่อยแล้วจ้า พี่น้องค่ะเห็ดผึ้งหวานย่าน้องนายเอามาให้นะคะ นี่น้ำยานางเอาลงก่อนเลยลวกแล้วเนาะ ลวกมาแล้วล้างอีกครั้งโอ้ย ใส่น้ำยานาง ผักก็จะมียอดฟักสุกินี่ ใบโหระพานะคะ บ้านยายจ๋าแกงค่ะเราว่ามีส้ม เขาเอิ้นอย่างก็ส้มปอยบ้านเฮานะคะส้มกบบ้านเฮาใส่มะขามแทนจ้า พริกแกงก็ตำแบบพอแตกๆเหมือนคนขี้ค้านนะ มีพริกมีหอมมีกระชาย มีตะไคร้ พร้อมน้ำล้างครก ใส่ลงไป เดือดแล้วพี่น้องคะเราจะไม่เคี่ยวนานเพราะว่าเห็ดลวกมาแล้วเนาะ เราก็จะปรุงไปเลยเพราะไม่อยากให้เผ็ดเปื่อยมากชอบกินแบบกรอบๆอันนี้มะเขือมะขาม เฮ้ย เดี๋ยวปรุงรสชาติกันไปเลยนะคะ เพราะว่าเห็ด เห็ดลวกมาแล้วไม่ใช่เห็ดสด อ่าเราเดี๋ยวมาปรุงรสกันจ้า แกงเห็ดยายก็ปรุงด้วย น้ำปลา อุ๊บถาดปลาแซลมอนไว้ด้วย ซ้ำ อีกยี่ห้อหนึ่ง ชูรสแค่นี้ก็แซ่บแล้วปลาร้าก็นัวอยู่แล้วนะคะ รอให้ บวบยุบนิดนึง ก็จะเอาโหระพายอดฟักใส่ อือหือพี่น้องค่ะ เราจะไม่เคี่ยวนานเท่าไหร่ เพราะเห็ดเราต้มมาแล้วหอมมะขามขึ้นแล้วค่ะ มาพี่น้องค่ะเรียบร้อย โหระพา ยอดฟักใส่ลงไป หอมหอม เสร็จแล้วก็ขึ้นได้เลย แกงเห็ดผึ้งหวานวันนี้ ต้องขอบคุณย่าน้องนายนะคะ เรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟ ชิ้นใหญ่ๆ